No, I don't want because I'm driving.
No, ยายว่าดิ
Oh yeah.
ชื่อเส้นทาง Charité you are eagle eyes yeah น้ำน้ำน้ำ
Yeah. Num num. Okay.
โอเค มากับคุณลุงไม่เคยหลงป่าเลยค่ะ มีแต่ Chanya ไปคนเดียวแล้วหลงโอ้เจออีกดอก <laughs> มีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยโอ้เขาใหญ่อวบมากยาจะเก็บนะคะ จะเก็บแล้วนะคะ ยอมรับเลยค่ะ คนที่เขาตั้งกล้องแล้วถ่ายวิดีโอเก็บเห็ดเขามีเทคนิคมากๆเลยนะเขาถ่ายได้ใกล้ๆ แล้วก็เห็นตัวเอง Chanya นี่พยายามแล้วค่ะ แต่ถ้าจะถ่ายให้ใกล้ๆเห็ดก็จะไม่เห็นคน ถ้าถ่ายให้เห็นคนก็จะไม่เห็นวิธีการเก็บเห็ด เดี๋ยวจะซูมเข้ามานะคะ เก็บยังไงให้เห็นทั้งคนทั้งเห็ด ปอกเปลือกกัน
Yeah, maybe that one.
ส่วนใหญ่มีแต่คุณลุงเจอค่ะ <laughs> ตาดีมากๆนานๆ Chanya จะเจอดอก แต่คุณลุงตาดี
Maybe. Yeah, it looks okay. Inside.
สวยนะคะไม่มีหนอนค่ะ สวยค่ะ โอเค ยอมเดียวกันนี้เลยค่ะ เจออีกแล้วเพื่อนๆจ๋า จัดไปไซส์นี้เกรดเอโอเค
Can I? Yeah.
มาแล้วค่ะ รายการเห็ดแรกของปี 2022 เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนชอบไหม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Chanya พาเพลินเที่ยว ได้ทำคลิปใหม่ๆ มาฝากให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็เพลิดเพลินไปด้วยกันนะคะสำเร็จไปด้วยดีกับเห็ดแรกของปี 2022 ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกริ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Chanya พาเพลินเที่ยว ได้นำเสนอคลิปใหม่ๆ มาฝากเพื่อนๆได้ชมแล้วก็เพลิดเพลินไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี
The same kind. The mushroom, the sop.
The sub
The same. Everybody is the same.
Yeah, everybody is the same.
Yeah.
มาเจอหย่อมนี้อีกแล้วนี่สิ แล้วดูนู่นสิคะ เห็นไหมคะ เหลืองๆอยู่นู่นดอกบักเอฟเลยนุ่น แต่คงจะแก่ อู้ เกือบเหยียบ
You find one more.
ย่าเกือบจะเหยียบ เพราะว่าเขาอยู่ติดกันเลย เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ เขาอยู่ติดกันเลย โอ้ยเกือบถอยหลังเหยียบ
Oh, two.
ย่า three
Three.
N two three ดอกใหญ่มาก มาดูไซส์ไหน มาดูกันค่ะ เพื่อนๆค่ะอู้ยเอาอันนี้ก่อนก็แล้วกัน เห็นไหมคะโอ้โห มาดูดอกนี้ก่อน ไม่ได้ขยายนะ โอ้โห สวยงาม
Yeah.
แล้วดอกนี้สิโอ้โห อันนี้ก็อลังการงานสร้างอยู่หย่อมเดียวกันเลยเห็นไหมคะเนี่ย สงสัยเขาจะเป็นญาติกัน เอาละค่ะจัดการผึ้งขาลาย
Oh, nice.
มีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลย
No, nice.
แต่ก็โอเคนะคะ
Okay.
หย่อมนี้ได้2 ดอกค่ะ
You take home?
Take home ยะ
<laughs> Yeah.
นี่แหละค่ะอยู่ในตะกร้านี้เลย หัวหลุดทำหัวหลุดแล้ว ทั้งหมดก็อยู่ในตะกร้านี้เลย อันนั้น big size เขาแก่แล้วและอันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ
Okay.
โอ้โหอันนี้เกรด A เลยค่ะ โอ้โห เกรด A เลย โอ้โห
You try. You take home. Yeah. Okay.
สวยงามมากตัดก่อนใส่ตะกร้าและแล้วอยู่ใกล้ๆกันนี่เอง Chanya ก็เหลือบเห็นเกรด A เช่นกัน โอ้ยสวยงาม นี่นะคะ สวยงามมากค่ะเกรด A นะเพื่อนขาสวยงามมากๆสวยจริงๆเกรด A แล้วก็นี่ Amazing อีกดอกหนึ่ง ใหญ่มาก เอาเข้าไป เก็บงัด วู้ <laughs> ส่วนมากก็จะมีแต่ไซส์นี้ โอ้เนื้อแน่นตึบเลย คุณลุงบอกว่าอยู่ข้างหลัง Chanya อีก 2-3 ดอกนะคะเดี๋ยวไปกันปีหน้าเกิดใหม่นะที่รัก
No, I don't want because I'm driving.
No ยายว่าดิ
Oh yeah.
ชื่อเส้นทางชาเรเต you are eagle eyes yeah
Yeah. <laughs>
น้ำ
Nom nom. Okay.
โอเค
Good. Very nice. A rødskrubb. Brunskrubb eller rødskrubb. I'm a check. I'm not sure.
มัวแต่เพลินหาเห็ด พากันหลงป่ากำลังหาทางออกป่ามันกว้างมากค่ะ หลายพันไร่แล้วมันก็เหมือนกันหมดทุกที่ ล่าง
There's a river here too.
<laughs> ปกติคุณลุงไม่เคยหลงป่าเลยค่ะ แต่ ป่าแถวนี้คุณลุงบอกว่าไม่ค่อยชำนาญเพราะมันไม่มีที่ตกปลา ขนาดป่าทึบๆก็ไปบุกป่าฝ่าดงมาแล้วเราก็มาเจอแม่น้ำสายนี้คุณลุงบอกว่าไม่เคยเจอมาก่อนเลย มาเจอแม่น้ำ ลุงเลยบอกว่า
I don't understand this river.
เราไปตามแม่น้ำ เอาละสิทีนี้ แม่น้ำนี้ไม่เคยเจอเลย แม่น้ำอะไรเนี่ย มาตั้งหลายรอบไม่เคยเจอแม่น้ำสายนี้เลย
Not good.
บุกมาเรื่อยๆ ไงดีล่ะ กี่โมงกี่ยามแล้ว
Chanya, no more
Yeah, I want to look. โอ้
no more video now.
5:30แล้วค่ะ
This is a problem for us.
โอ้ย ป่าเขาทั้งรกทั้งแฉะ เอาละสิทีนี้ เกิดอะไรขึ้นล่ะทีนี้อ่ะ ใช้เข็มทิศมันก็บอกแต่ทางทิศเหนือตลอดเลย มาโผล่ทางนี้ละ นี่ค่ะ ก็มาเจอแม่น้ำ แม่น้ำนี้มาเดินป่าหลายรอบไม่เคยเจอเลยค่ะ ป่านี้นะ เอาละสิทีนี้ ยังไงดี มาจากไหนคะแม่น้ำเนี่ย
I must look.
แล้วไปสิ้นสุดที่ไหนคะอ๋อ โอเค โอเค หลงป่าทะลุมาเจอแม่น้ำ เดินป่าที่นี่หลายรอบไม่เคยเจอแม่น้ำนี้มาก่อน หลงป่ามาเจอ เดี๋ยวจะไปทางทิศไหนดีดูก่อนค่ะ ตอนนี้ก็ 5:30แล้วนะคะ ย้อนกลับไปค่ะ ย้อนกลับไปที่เดิมอีก แต่ไม่รู้ที่เดิมตรงไหน เพราะว่าลักษณะป่ามันเหมือนกันหมดเลย ทุกที่เหมือนกันหมดเลยค่ะ แต่เชื่อมั่นในตัวคุณลุง เพราะว่าคุณลุงไม่เคยหลงป่า ดาริ่ง หลงป่ามาเจอเบบีอยู่คู่กันค่ะ เบบี มาเจอครอบครัวใหญ่ค่ะ โอ้โห อันนี้เขาแก่แล้วพ่อ แม่ ลูก ย่าย่าย่า ไปหมดแล้วค่ะ เราก็เอาไว้เขาทำพันธุ์ปีหน้าค่ะ ในที่สุดเราก็ออกจากป่าได้แล้วค่ะ
Ah.
คนเฒ่าสองคน เก็บเห็ดเพลินพากันหลงป่า มากับคุณลุงไม่เคยหลงป่าเลยค่ะ มีแต่ Chanya ไปคนเดียวแล้วหลง โอ้ย
Mosquito.
Mosquito พอพระอาทิตย์ เริ่มคล้อยก็
Lot of mosquito.
มดเยอะมาก เดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปทำอะไรต่อคอยดูนะคะ
Hallo.
กลับบ้านกันค่ะ
Oh.
เออ good good good.
So, and then we go home and make some dinner
Make some dinner.
with mushroom.
<laughs>
Med sopp.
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 Some and fish ค่ะ
Brunskrubb. Rødskrubb eller brunskrubb.
ปลาแล้วก็เห็ดนะคะ กะว่าจะผัดน้ำมันหอยค่ะ คุณลุงก็จะทำปลาเรียกว่าปลาเซค่ะ ที่คุณลุงไปตกมาวันก่อน ของธรรมชาติทุกอย่างเราหาจากป่าค่ะ ในหน้าร้อนนะคะ แล้วมันก็ทำให้เราเพลิดเพลินค่ะ ไม่ได้อะไรมากเลย คือสิ่งแรกที่ได้ก็คือความเพลิดเพลินสนุกสนาน แล้วก็ได้เรียนรู้กับชีวิตในป่าเมื่อมาอยู่ต่างประเทศค่ะ ก็เพลิดเพลินไปพอได้ให้หายคิดถึงบ้านนะคะ ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆของแต่ละปีแต่ละปี มันก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ แต่ก็ยังมีความเหมือนกันอยู่ที่ต่างกันก็คือปีพศเท่านั้นเองนะคะ เข้าเมืองแล้วค่ะออกจากป่าเข้าเมือง เห็นเมืองอยู่ด้านหน้านู้นแล้วนะคะ เกาะทรุมเซอร์เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปค่ะ Darling โอเค
Okay.
ไฟแดงตามระเบียบข้างบนนี่คณะ tourist เยอะแยะเลยนะคะสะพานสองฝั่งข้ามสะพาน เป็นลู่ทางเดินกับลู่จักรยานนะคะ เราสามารถชมวิวเมืองได้ 360 องศา ระหว่างสะพานสองฝั่งซ้ายกับขวาค่ะ tourist เยอะมากวันนี้ เพราะว่าอากาศดี ในที่สุดเราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ นี่คือผลงานการเก็บเห็ดครั้งแรกของปี 2022 เห็ดผึ้งขาลายค่ะ น้อยใหญ่อวบๆทั้งนั้นเลย <laughs> โอเค โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ Chanya ก็เพิ่งทำเบอร์รี่เสร็จค่ะ มูนเบอร์รี่นะคะ เบอร์รี่ป่าจากนอร์เวย์ทางเหนือค่ะ นี่นะคะ เยอะมากค่ะทำเพิ่งเสร็จ ต่อไปก็จะปอกเห็ดฝานแล้วก็จะต้มนะ จะเสร็จประมาณ6 ทุ่มกะไว้ว่าอย่างนั้นค่ะก็ทำให้เสร็จไปเลย ผลิตผลจากธรรมชาติที่เก็บมาได้ทั้งหมด แรงกรึ้มของปีนี้นะคะ 2022 น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Chanya พาเพลินเที่ยว ได้นำเสนอคลิปใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมและเพลิดเพลินไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ